อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก็ขอกราบสวัสดีไม่ใช่เคยในการยินดีต้อนรับสู่เน่งรีวิวไว้เฮ้ยวันนี้คลิปนี้ผมภูมิใจเสนอนี่เลยครับการรีวิวนี่เลยป้าบ อะไรนะอยู่ในนี้ นั่นก็คือ น้องเหมย เอส อาร์ Magnet ครับผมวันนี้มาอยู่กับผมแล้วนะครับผม ลายเซ็นน้องเหมย เหมยรพีพันธ์แช่มเจริญ ในเซตของแฟนมีตนั่นเองนะครับผมเป็น เอส อาร์ ลายเซ็นสีทองเหมย ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด นะครับผมนี่เลยนั่นรักนะครับ มาดูกันแบบชัดๆเลยดีกว่า ผมจะแกะเลยนะครับผมดูกันแบบชัดๆใครอยากดูชัดๆดูได้แบบ สี่ เค ผมปล่อยคลิปเป็น สี่ เค นะครับผม โอ้โห ซองนี่แบบ มีเขาเรียกว่าลายเซ็นยังติดซองอยู่เลยนะผมประมาณแบบเยิ้มนะครับผม ลายเซ็นต้องเหมือนสีทองนี่ติดหมึกที่เขียนยังติดซองเลยคิดดูแล้วกันอ่ะโอเค นี่เรามาเก็บรายละเอียดกันดีกว่านะครับเหมือนเดิมครับใครอยากดูแบบชัดๆดูได้แบบ สี่ เค อย่างที่ผมบอกมาดูซิเป็นยังไงบ้าง นี่ข้างบนครับ ซี จี เอ็น Fan Meet นะครับ ซี จี เอ็ม Fan Meet นะครับผม บี เอ็น เค Cafe Magnet สวยชัด I am สี่สิบแปด น่ารัก น่ารักที่สุดเลยทีเดียวเชียวแหละ ถ้าสิบบาทนะครับ <laughs> ถ้าสิบบาท ลายเซ็นครับเหมยนะครับ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด นะครับผม นี่ อยู่ที่นี่แล้วหนึ่งอันไม่รู้ว่ามีกี่อันก็ไม่รู้สองอันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่ามีกี่อันนะครับไม่น่าเกิน ถ้ามาตรฐานไม่น่าเกินสองอันถึงสี่อัน ผมไม่แน่ใจนะครับผม ข้างล่างมีคำว่าเหมย นะครับแล้วก็เป็นพี่ม่อน เป็นภูเขาพี่ม่อนอยู่ตรงข้างล่างอุ้ยน่ารักนะครับผม อยู่กับผมแล้วนะครับผม งานดีผมชอบ แมกเนตเนี่ยจะมีการลงสีลงสันปริ้นเข้าไปที่ตัวแผ่นแม่เหล็ก นะครับ ทำได้แบบดีข้างหลังก็เป็นแถบแม่เหล็กเอาไว้ติดโลหะติดเคสคอม ติดอะไรที่มันเป็นตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับผมแบบนี้นะครับผม น่ารักที่สุดเลยทีเดียว โอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับไม่มีอะไรจะขิงแล้วมีแค่นี้แหละสำหรับ การรีวิวฝากเหน่งคุงชาแนลกันไว้ด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมน้องใหม่น่ารัก อีอี